พี่นักข่าวก็สัมภาษณ์กันจี้เหลือเกิน แผลยังสดอยู่เนาะ แผลยังสดอยู่เลย ที่เขายิ้มอ่ะไม่ได้แปลว่าเขาเข้มแข็งแล้วนะ สรรเสริญนักข่าวมือถือ แล้วเขายิ้มได้ไม่ได้แปลว่าเขาไม่เจ็บ สิบห้า ปีนะครับ สงสารนางบ้าง ยิ้มก็จริงแต่ไม่รู้เราคิดไปเองหรือเปล่า สายตายังดูเศร้าๆ กรณีนัทมีเรีย ตอบชัดยุติความสัมพันธ์อั้มอธิชาติ ในฐานะความเป็นสามีภรรยาตอนนี้เหลือแค่คำว่าเพื่อน ส่วนรายละเอียดสาเหตุในการเลิกหรือเหตุผลขอไม่ตอบ เอาเป็นว่าทั้งสองพูดคุยกันแล้วตกลงกันด้วยดี เรียกว่าชัดเจนมากเพราะตอนแรกทุกอย่างมันดูคลุมเครือ หลายคนก็คิดเดากันไปเอง แต่แต่แต่วันนี้ฝ่ายหญิงออกมาสัมภาษณ์แบบแมนๆ นับถือใจนัทมีเรียแม่เข้มแข็งมาก ขอให้ move on ได้ไวๆ เราจะบอกไว้เลยนะการเลิกกันเนี่ยมันไม่เป็นไรเลย เมื่อไปต่อไม่ได้ก็ปล่อยมือกัน ต่างคนต่างก็ต้องควรมีความสุข คนที่กล้าเลิกกันแล้วเลือกความสุขของตัวเอง คือคนที่กล้าหาญมากนะ ส่งกำลังใจให้นัทมีเรีย เป็นผู้หญิงสวยๆ อย่าไปแคร์ ของดีเราก็เก็บไว้ ของไม่ดีเราก็ทิ้งมันไป เจ็บแค่ไหนก็ขอให้ก้าวผ่านจุดนี้ไปให้ได้ สวยขนาดนี้มีเงินมีชื่อเสียง รักตัวเองก่อนคือดีที่สุดแล้ว สรรเสริญนักข่าวมือถือ